สวัสดีครับ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ ผมน้าเบสนะครับ เดี๋ยววันนี้มาตกสปิวในป่าตออีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมายใหม่นะครับ เป็น หมายสำหรับผมนะครับ แต่เป็นหมายที่น้าวตอเตี้ยนะครับ เปิดไว้นะครับ ก็จะรกๆหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้รอติดตามครับว่าจะมีผลงานไหมครับ วันนี้มาสามชุดนะครับ ก็ตก สปิว หนึ่ง แล้วก็ ใส่ตะกร้อเล็กตกอีกหนึ่ง อีกอันนึงยังไม่รู้ว่าจะตกอะไร เดี๋ยวรอดูก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวมารอติดตามครับ ตอนนี้ยัง ไม่มีอาการนะเพิ่งลง เหยื่อไปสองสามเม็ดนะ
โดนแล้วครับ คุณไม่หมูด้วยอีสกฮะ
โอเคนะครับโดนไปแล้วนะ
สายเกือบโล
หาทุ่นมาเจอกำลังกอกอปล่อยไปกระชากเลยนะ ก็ตกสปิวแบบสองขอนะครับเกี่ยวชิ้นขนมปัง ตะขอเป็น บี เค เค เป็นเบอร์เจ็ด เต็มปากเลย โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยนะ ตามหาไซส์ใหญ่นะ ยีสกน้อยแต้มแรกแตกแล้ว
อืม แรกแรกน่าจะใหญ่ โอ้โหนะ แล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว พักเลยได้
แตะแตะแตะ นี่นะครับมาอีกตัวแล้ว
ไม่
เมื่อกี้มัน ติดตอนะครับแล้วก็ตะขอขาดไปอันหนึ่งก็เลย เกี่ยวตะขอเดียวนะครับ ตัวที่สองแล้ว
โหนะ
ปล่อยครับอนาคตของชาติปล่อยให้ดูชัดเลยเมื่อกี้ปล่อยไปตัวแล้วตัวแรกตัวที่สอง
ตัวตะเพียนเอาอยู่
ไปแล้วครับ
แม่มัน
แต้มที่สองแล้วครับ ตามมาต่อครับผม ก็ผมตกแบบไม้ตายนะครับ ชิ่งก็เป็น พี อี ตะขอ พี เค เบอร์เจ็ดนะครับ ส่วนคันที่ใช้ก็เป็นคัน ใจแอนเก้าฟุตนะครับ กับรอกโอติซัง เคฟตามลุยกันต่อ โอ้โหโคตรสวยเลย กล้องไม่ได้กดถ่าย เดี๋ยวแต้มที่สามนะครับตัวที่สามมาแล้ว ไซส์ก็ขยับขึ้นมานิด แต่ก็เป็นปลาฝูงเดียวกันครับเนี่ย อีสบ ขอพีเคเบอร์เจ็ดครับนี่ ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเหมือนเดิมนะ นี่นะปล่อย สามนะ อ้าวโห ขอหมดดอก อืมฝั่งนู้นเขาดังนะ ตะเพียนนะครับก็ได้ตะเพียน อันนี้ตัวที่สองแล้วนะครับ ก็ ปลาตะเพียนเดี๋ยวจะขอเก็บกลับนะครับ โดน เฮ้ยเฮ้ยโดนของใหญ่ของใหญ่ โดน แน่แน่ ยี่สกน้อยครับ เดี๋ยวมาแล้วนะเต็มปาก ไซส์เดิมเลยอันนี้เป็นยี่สกตัวที่สี่นะครับ นี่นะครับอันไหนที่เราไม่ต้องการแล้วก็ ปลดแล้วก็ปล่อยนะครับ เยี่ยมครับผม
ปลาตะเพียนไซส์ ประมาณหนึ่งขีด Oh no! ก็หมายนี้ปลาเก็ดเยอะนะ จะเป็นพวกปลาตะเพียน ก็มีปลาเข้าเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถมามาได้วันนี้ น้าตู่ใช้ สองฟ้า
Wow.
กลิ่นนมปังนะครับกลิ่นหอมแตกตัวไว แต่เม็ด มีเม็ดเข้าตลอดเวลา รู้สึกว่าจะโดเข้าด้วย มีปลาชะโดมากวนด้วยนะ มีตลอดเวลา ปล่อยน้าเบ็ดมาแล้วครับ พอดีน้าเบ็ดมารับครับ เอ๊ะน้าเบ็ด
Okay.
เดี๋ยวเราจะเตรียมพร้อมที่จะกลับกัน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ น้าเบ็ดมารับแล้ว วันนี้ฟัดไปกี่ตัวครับ
ประมาณสามสิบ
ห้า คุยคุยคุยจริงๆเลย โอเคเดี๋ยวเรานับแต้มที่บ้านกัน เดี๋ยวให้น้าเบ็ดเป็นคนนับ
ผมนับไม่ได้นะผมปล่อยหมดแล้ว
ตะเพียนนะ
ยี่สกอะ
เฮ้ยยิงตกตัวเดียวอะ
ยี่สกแล้วสี่ตัว
สี่ตัวปล่อยหมดเลย แล้วปลาอะไรมากิน
ตะเพียน
เฮ้ย พันเดียวพอแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวดิน เคยเย็บสามเข็มทีนึงไง เพจตัวเนี้ย แมตช์หน้าเจอกัน
นับจำนวนนี่ของแท้แหละ หักท่วม
ก็วันนี้ปลาเข้าเยอะเนาะนะเบสเนาะ
ยอดครับ
เข้าเยอะแล้วก็แต่อย่างว่าเราเอาเอามันไม่ได้ แล้วเม็ดก็เยอะมาก
อ่อน
อ่อนจริงๆนะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะรอบหน้าคนละ
ตัวคัน
คนละคันจบเลยนะ ไม่เรื่องมากละ
หลิวด้วยเราหน้าเราหลิว
เป็นสปิล โน่นน้าบอยโดนอีกแล้ว นู่น บอยนะโดน น้าบอยเยอะเดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปกับน้าบอยแป๊บนึงตอนนี้ตอเยอะนะครับ แถวนี้ใคร ถ้ามาถ้าไม่พร้อมอย่ามาเนาะ แถวนี้เถื่อน เถื่อนโคตรเถื่อนเลยแถวเนี้ย ไม่พร้อมอย่ามาเถื่อนมากดูนี่ เราไปหาน้าบอยนะน้าบอยเดี๋ยวเอาลำให้น้าบอย พรุ่งนี้เราไม่ได้มา วันนี้วันนี้น้าบอยได้เยอะ
ว้าว
พรุ่งนี้จะมานั่งตรงนี้สักหน่อยสปิว สายล็อกอันโล ก็เป็นหน้าผานะหน้าผาสวยมากเลย หน้าผาสวยมาก วันนี้น้าบอยได้ไซส์สองโลกี่ตัวครับน้าบอย ไซส์สองโลสองตัวนะครับ
ว้าว
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ปลาในส่วนของน้าบอยอ่ะ น้าเบสเดี๋ยวนะ นี่ โอ้โหไซส์สองโลตัวนี้ ปลานิลนี่นะครับปลานิลคือใหญ่ขนาดนี้เลยนะบ่อนี่
โอ้โห ทำไมพายเลย
เท่าเท่าไม้พายเรือเลยฮะปลานิลโอเคครับ ไปกลับแล้วนะบอยสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ผมก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาทำปลากัน เป็นปลาตะเพียนเล็กๆนะครับเดี๋ยวก็จะผ่าหลังแล้วก็ตากแดดนะครับ อันนี้ส่วนมากเป็นปลาของน้าตู่นะครับของผมได้มาสี่ตัวตะเพียนน้อยนะครับ ก็นี่ถ้าจะนับแต้มจริงนะครับก็แพ้น้าตู่นะครับ ภาพรวมผมได้ปลา อีสกนะครับสี่ตัว กับนนนนจันทร์อีกหนึ่ง แต่นนจันทร์นี่ แบตหมดนะครับไม่ได้ถ่ายไม่เมมเต็ม เยอะอยู่นะครับ ผ่าหลังตากแดด ก็เห็น ทางโบราณนะครับเขาว่า คนกลัวเมียนะครับมีดจะไม่ค่อยคมนะครับ เลยผมเป็นคนกลัวเมียด้วยนะครับผมมีดก็เลยไม่ค่อยคมนะ กรีดไม่เข้านะครับ เดี๋ยวก็ทอดเก็บไว้ทอด โอเคครับหลังจากเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาเคล้าเกลือกับรสดีนะ ว้าว โอเคครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนเย็นๆแล้วก็ มันหมาดๆแล้วแล้วก็เอามาทอดกินนะ ว้าว โอเคครับน่าจะใกล้สุกแล้วนะครับ หรือน่าจะใกล้ไหม้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวทอดสักสองสามตัวเล็กอีกสักสองสามตัวก็พอแล้วนะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับถ้าชอบยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม นี่
ฉันร่วง